สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 3 เดือนตุลาคมปี 2023 เป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ ที่เราอยู่มาตลอดในปีนี้เนาะ เข้าสู่เดือนที่ 10 แล้ว ใกล้จะถึงเดือนคริสต์มาสแล้วนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลการอวยพรของพระเจ้าตลอดในระยะเวลาที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ที่ข้าพเจ้าเองมีโอกาสที่จะใช้พระคำของพระเจ้าหนุนใจพี่น้องซึ่ง เราทั้งหลายหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า วาจาที่ดี ผ่านพระธรรมสุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ บอกว่า ที่จะรักษาตนให้พ้นการวิวาทก็เป็นเกียรติ แต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน ล่าสุดข้าพเจ้าก็มีโอกาสฟังบทความเรื่องราวนะคะ เรื่องราวเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเนาะ พูดถึง เสือกับลาตัวหนึ่งนะคะ ในเรื่องราวเนี่ยได้บอกไว้อย่างนี้นะคะ บอกว่าในเช้าวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่อากาศแจ่มใส ก็มีลาตัวหนึ่งและเสือตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นนะคะ อยู่ในป่า แล้วทีนี้เนี่ย เจ้าลาเนี่ยก็บอกกับเสือบอกว่า นี่นี่นี่เสือ เธอรู้ไหม ใบไม้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะ เมื่อเสือได้ยินว่าใบไม้เป็นสีน้ำเงินเนี่ย เขาก็ค้านทันทีเลยนะคะ เขาก็ค้านทันทีบอกว่า เจ้าลา เธอผิดแล้ว ใบไม้เป็นสีเขียวต่างหาก ฉันยังไม่เคยเห็นใบไม้ไหนเป็นสีน้ำเงินเลย เนี่ยเธอดูสิ ต้นไม้ต้นนั้นก็สีเขียว ใบไม้อันนั้นก็สีเขียว เห็นไหม มันคือสีเขียวไม่ใช่สีน้ำเงินนะ เสือก็บอกแบบนี้ไป เจ้าลาก็บอก ไม่ไม่ไม่เธอต่างหากล่ะที่ผิดไปแล้วอะ ใบไม้เป็นสีน้ำเงินต่างหาก เธอต้องเชื่อฉัน เพราะว่าใบไม้เป็นสีน้ำเงิน ลาก็บอกแบบนี้ เสือก็ไม่ยอม ลาก็ไม่ยอมกัน จนสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะ ได้ผลสรุปนะคะ เขาก็เลยไปหาราชสีห์ซึ่งก็คือเจ้าป่า เจ้าป่านั่นก็คือสิงโตนั่นเองเนาะ ก็ไปหาสิงโตแล้วเจ้าลาก็บอก ราชสีห์ท่านราชสีห์ช่วยพวกฉันด้วย เนี่ย ฉันกับเสือทะเลาะกันเรื่องใบไม้ ท่านราชสีห์ช่วยบอกเสือหน่อยว่าใบไม้เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่สีเขียวนะ เมื่อราชสีห์ได้ยินแบบนี้ราชสีห์ก็ตอบเจ้าลาไปบอกว่า ใช่แล้ว เจ้าพูดถูกแล้วใบไม้เป็นสีน้ำเงินนะคะ และหลังจากนั้น เจ้าเสือเนี่ยก็ถูกลงโทษก็คือไม่ให้พูดคุยกับลาตลอด1เดือน หลังจากนั้นเจ้าเสือก็ได้ไปเดินพร้อมกับราชสีห์ สิงโต เสือก็ถามสิงโตบอกว่าท่านราชสีห์ ท่านก็เห็นอยู่ว่าใบไม้เป็นสีเขียวแท้ๆแต่ทำไมท่านถึงตัดสินให้ผมเนี่ยแพ้ล่ะ ทำไมท่านถึง โกหกทำไมท่านถึงให้ผมแพ้นะเสือก็รู้สึกไม่พอใจ สุดท้าย ราชสีห์ก็เลยบอกเขาแบบนี้บอกเสือแบบนี้บอกว่าที่เราลงโทษท่านเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าท่านบอกว่าใบไม้เป็นสีเขียว แน่นอนใบไม้เป็นสีเขียวถูกต้อง แต่การลงโทษที่มาถึงเจ้าเนี่ยเพราะว่า เจ้าลดตัวของตัวเองไปทะเลาะอยู่กับเจ้าลา ซึ่งเจ้าเป็นเสือที่มีความเฉลียวฉลาดแต่ไปทะเลาะอยู่กับเจ้าลา นี่จึงเป็นบทลงโทษของเจ้า ไม่ใช่เพราะว่าใบไม้เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินแต่เป็นเพราะเจ้าลดตัวตัวเองไปทะเลาะวิวาทกับเจ้าลาต่างหาก นี่คือสิ่งที่เจ้าราชสีห์ได้พูดกับเสือไป ฉะนั้นเมื่อเรามาดูพระคัมภีร์พระคัมภีร์ก็เตือนเราเกี่ยวกับการพูดและการทะเลาะวิวาทด้วยนะคะขออ่านอีกครั้งหนึ่งในสุภาษิตบทที่20ข้อที่3ได้กล่าวไว้ว่าที่จะรักษาตนให้พ้นการวิวาทก็เป็นเกียรติแต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกัน พระคำของพระเจ้า พูดกับเราเกี่ยวกับคำพูดนะคะหรือว่าการสื่อสารกันเนาะ พระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนการทะเลาะวิวาทแต่ตรงกันข้ามเลย พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์ในข้อนี้บอกว่าการทะเลาะวิวาทนั้นไม่เพียงแค่พระเจ้าไม่พอพระทัยเท่านั้นแต่พระองค์ถือว่าคนเหล่านั้นเป็นคนโง่เขลาด้วยนะคะ พระเจ้าอยากให้เราเป็นผู้ที่มีปัญญาและ มีวิธีการในการสื่อสารที่ดี การวิวาทกันเมื่อเราพูดถึงการวิวาทกัน เราก็จะเข้าใจนะคะการวิวาทหมายถึงการพูดคุยและเกิดการโต้เถียงกันทะเลาะกันเพื่อเกิดการ เราเรียกว่าคำว่าชนะกันเนาะ เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งนั่นคือการวิวาทนะคะ แต่ถ้าหากเรามาประชุมกันแล้วมีการถกเถียงกันแล้วก็เสนอข้อคิดเห็นต่างๆและมีการถกกัน อันนั้นอีกแบบหนึ่งนะคะการวิวาทกันผลของการวิวาทปลายทางของการวิวาทคือการเอาชนะ แต่การ ถกเถียงกันในการประชุมก็คือเพื่อที่เราจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดผ่านการ ร่วมการออกความคิดเห็นเนาะอันนั้นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์กำลังพูดถึงการทะเลาะวิวาทที่มันเกิดการเอาชนะกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะต้อง เกิดการเขาเรียกว่าการถูก บอบช้ำใจอะค่ะการพูดกระทบกระทั่งที่มันเกิดการบอบช้ำใจ ซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการทะเลาะวิวาทเลยจริงๆแม้ว่าฝ่ายหนึ่งจะชนะแต่ทั้งสองฝ่ายล้วนแต่ได้สูญเสียไปแล้วนะคะสูญเสียความรู้สึกดีๆต่อกัน สูญเสียคำพูดที่ดีต่อกันไปแล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอน พระคัมภีร์จึงบอกว่าการที่เราจะรักษาตนเองให้พ้นการวิวาทถือเป็นเกียรติสำหรับชีวิตเรา เพราะ มันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะคะ พระคัมภีร์จึงหนุนใจเราให้เราระมัดระวังในการที่จะใช้วาจาเพราะว่า เราทุกคนนะคะจำเป็นจะต้องมีการสื่อสารและการพูดคุยเนาะ แล้วบางครั้งมันมีการกระทบกันเกิดขึ้น แต่ว่าการกระทบกันที่พระเจ้าอยากให้เราระวังคือเกิดการวิวาทการเกิดขึ้นเนาะขอพระเจ้าเมตตาที่เราทั้งหลายจะสามารถระมัดระวังคำพูดของเรานะคะ พระคัมภีร์ จึงบอกให้เราว่าอย่าวิวาทแต่ อะไรล่ะที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะตรงข้ามการวิวาทพระคัมภีร์ในโคโลสีบทที่4ข้อที่6ก็หนุนใจแบบนี้บอกว่าจงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคน ให้เรามีคำพูดที่มีความเมตตาคุณประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอหมายความว่าเป้าหมายของการพูดของเราก็คือเพื่อที่จะนำสิ่งดีไปถึงผู้ฟัง นำสิ่งที่ดีไปถึงผู้ฟังคำพูดที่มีความเมตตาอยู่ในนั้น มีความห่วงใยอยู่ในนั้นมีความรักอยู่ในนั้น นะคะอย่างแม้ว่าคนคนนี้จะทำสิ่งที่ไม่ถูก แต่คำพูดที่เราจำเป็นจะต้องพูดกับเขาเนี่ย ก็ยังคงต้องมีความเมตตาคุณนะคะเพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่า ต้องประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ เสมอไปว่า ตลอด ทุกครั้งทุกครั้งไป พระเจ้าต้องการให้เราคำพูดของเราอะค่ะเป็นคำพูดที่เห็นอกเห็นใจกันและกัน รักกันและกัน ใส่ใจถึงความรู้สึกของกันและกัน ปรุงด้วยเกลือให้มีรสนะคะเป็นคำพูดที่ผู้ฟังฟังแล้วชื่นใจ มันเป็น เหมือนเกลือที่เมื่อเราใส่เข้าไปในอาหารแล้วทำให้อาหารนั้นอร่อยน่ากินและกินได้ เยอะขึ้น ฉะนั้นคำพูดของเราก็ต้องเป็นคำพูดที่ผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกชื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ เราอยากที่จะช่วยเขาในการปรับ หรือว่าเปลี่ยนเขาหรือบางเรื่องที่เขาทำดีแล้วเราอยากจะชมเขาให้กำลังใจเขา เป็นคำพูดที่ผู้ฟังชื่นใจ และเป็นคำพูดที่จุใจหมายถึง เขารู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ฟัง คำพูดเหล่านี้จากเรา ควรเป็นคำพูดแบบนี้เนาะนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ในโคโลสีพูดถึงคำพูดนะคะ โอ้โห ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะพี่น้องเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็โมโหอ่ะเนาะเราก็รู้สึกหงุดหงิดใจโกรธอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพระเจ้าก็ยังต้องการให้เราระมัดระวังคำพูดแม้ในขณะที่เรารู้สึกแบบนั้นด้วยนะคะและใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่12อาจารย์เปาโลเองก็ หนุนใจทิโมธีในเรื่องของการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะคะกล่าวไว้ว่าอย่าให้ผู้ใดหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวงทั้งในทางวาจาและการประพฤติในความรักในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ อาจารย์เปาโลหนุนใจทิโมธีให้เขาเองที่จะเป็นแบบอย่าง ของความ เป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อนะคะให้เขาเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อนะคะ กับพี่น้องที่เชื่อแล้วในคริสเตียนในคริสตจักรหรือสังคมที่เป็นคริสเตียนคริสตจักรเรากับคริสตจักรอื่นๆ คือให้เราเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อเนาะ เรื่องแรกที่อาจารย์เปาโลพูดถึงก็คือเรื่องของวาจา เป็นแบบอย่างในด้านของวาจา วาจาที่ดีเหมือนข้างบนที่โคโลสีพูดไว้นะคะ ในการประพฤติ ในความรัก ในความเชื่อและในความบริสุทธิ์ แปลว่าวาจาเนี่ยสำคัญมากเลยนะอาจารย์เปาโลก็พูดถึงวาจาเป็นสิ่งแรกเพราะว่าเราทำผิดง่ายมากในการพูดในการกล่าวออกไปเนาะเพราะว่า เวลาเราได้ยินอะไรเราก็ไวมากเลยในการพูดนะ ประทับใจพี่น้องในคริสตจักรนะคะหลายคนเนี่ยนิ่งมากเลยเนาะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดนะส่วนตัวข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนพูดไวนะ เป็นคนที่พูดไวมาก ก็หลายครั้งก็ย้อนกลับมาคิดทีหลังก็รู้สึกโอ้วันนี้ไม่น่าพูดประโยคแบบนี้กับพี่คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาณเวลานั้นเราไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะที่จะทำให้คนผู้ฟังรู้สึกไม่ดี แต่บางครั้งด้วยความไม่ระวัดด้วยความที่เราไม่ระมัดระวังมันก็ทำให้เราเนี่ยทำผิดในการพูดออกไปได้ง่ายๆฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องขอพระเจ้านะเหมือนในพระธรรม สดุดีเนี่ยพูดถึงบอกว่าขอพระเจ้าตั้งยามเฝ้าปากของเรา ขอพระเจ้าให้เรารู้ว่า สิ่งใดที่ควรที่จะกล่าวและไม่ควรกล่าวและควรจะกล่าวอย่างไรนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังนั่นก็คือ ไม่คิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะพูดไปแล้วค่อยมาคิดนี้เนาะ ส่วนตัวข้าพเจ้าก็กำลังเรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือขอพระเจ้าช่วยเราเปลี่ยนเราหากเรามีวาจาที่เผ็ดร้อนขอพระเจ้าเปลี่ยนเราหากเราตรงเกินไปจนคำพูดทำให้ผู้ฟังรู้สึกเราขาดความรักขอพระเจ้า ให้เรามีศิลปะในการพูดนะคะเราสามารถขอพระเจ้าช่วยเราได้เนาะ ขอพระเจ้าเมตตาและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านด้วยเหมือนกันนะคะให้เราที่จะมีวาจาเหมือนดังที่โคโลสีบทที่4ข้อที่6ได้กล่าวไว้นะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่หนุนใจเราทั้งหลายให้เราระมัดระวังในคำพูดให้เรามีวาจาคำพูดที่ดีต่อกันสิ่งใดที่ไม่ควรที่จะพูดขอพระเจ้ายับยั้งริมฝีปากของเราคำพูดใดที่เผ็ดร้อนแล้วก็ทำให้ผู้ฟังเสียใจขอพระเจ้าปกป้องเราที่เราจะไม่กล่าวคำพูดเหล่านั้นออกไปแต่ให้เรามีวิธีการพูดในความหมายที่เหมือนกันแต่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความรักผ่านเราขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายให้เรามีถ้อยคำที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่ว่าเราจะพูดคุยกับคนในครอบครัวลูกๆของเราหรือผู้ใหญ่ในบ้านของเราผู้ใหญ่ที่อื่นเด็กๆคำพูดใดๆก็ตามกับใครก็ตามขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ